จนมาเจอพี่คนหนึ่งที่เป็น พี่หมอเนี่ยคนหนึ่งเนี่ยในที่อยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยเขาเพิ่งอุบัติเหตุ
อืม ครับ อ่า
คือรถเหมือนรถคว่ำไปหลายหลายตลบเลยแล้ว แถวทางประตูน้ำพระอินทร์สมัยที่ว่าก่อนจะเข้ากรุงเทพแล้ว
ครับ ครับ
แกไม่เป็นไรเลย
โอ้
ก็เลยเอ๊ะ
อืม
ก็ถามพี่พี่ห้อยพระอะไรเงี้ย
อืม
แกก็บอกก็ต้องห้อยปู่ศุขดิ
อืม
ปรากฏพอจำได้ในภาพนั้นคือท่าน คือพี่ท่านนั้นก็หยิบออกมาให้ดู
ควักออกมาดูฮะ
เราก็โอ้โหอยากเห็นพระมากเลยนะคือแบบชอบแล้ว
อืม ครับ
เป็นพิมพ์คลองขอม
โอ้ย
สมัยนั้นแกบอกเช่ามา สามพันห้าร้อย
อ่า ตอนนั้นยังไม่แพง
ตั้งแต่นั้นคืออยากได้มากก็เลยว่าเออพิมพ์เนี้ย
<laughs> ฮะ
ต้องไปหาเป็นเป็นองค์แรกเลย
ครับ อ๋อถ้าบอกว่าพี่หมอได้ของเอ่อพิมพ์คองขอมป่ะฮะหรือว่าเป็นหลวงปู่ศุข
คลองขอมเนี่ยไปได้เป็นองค์ที่หนึ่งซึ่งองค์เนี้ย
อ๋อ
เดี๋ยววันนี้ก็จะมาโชว์
อ๋อครับผม
ในในหมวดหลวงปู่ศุขว่าเป็นองค์องค์ที่เรา
ฮะ
ผูกพันนะฮะ
ครับเป็นองค์แรกในชีวิต
ใช่ว่าเป็นองค์องค์แรกที่ได้
ที่เริ่มเก็บเริ่มเข้ามาฮะ
ได้มาสมัยนั้นก็ พอได้มาปุ๊บเราก็เริ่มศึกษาแล้วว่า
ครับ
ขอให้สักวันหนึ่งอะถ้ามีแบบ จังหวะดีหรือว่าโชคดีนะแล้วด้วยความศรัทธาก็คือเราก็อยากจะ
ครับ เก็บสะสมอ่าเก็บสะอืม
มาศึกษาในพิมพ์ต่างๆท่านเพราะว่าสมัยนั้นท่านอาจารย์สำนวนเนี่ย
ครับ
ผมทันสำนวนปานวิวัฒน์ชัยคือท่านจะเป็น
ครับ
บันทึกเรื่องราวหลวงปู่ศุขไว้มากมายเลยเนี่ยก็
อืม อืม อืม
เคยได้พบกันสมัยสมัยก่อนก็ได้ความรู้มาด้วย
ครับ